Shining in the sky, there ain't a cloud in sight. It's
กลับมาแล้วในช่วงที่สองของรายการร้อยแปดยกล้อ นะเออ
รายการของเราร้อยแปดยกล้อแต่เราไม่ส่งเสริมให้น้องๆแว้นก้อยที่ไหนยกล้อในวันสงกรานต์นะจ๊ะเพราะอาจจะรื่นไหลแล้วก็รื่นไหลไม่แก้เลยเหรอทำอะไรอ่ะ
ค่ะ อะไร
ทำอะไรอ่ะ
แชทบีบีกับเฮียเสิร์ชดู
มีบีบีด้วยเหรอ
อ้าวก็มีดิ เนี่ยเขาแชทกันบีบี
ของ ของเขาแชทได้ปะ
แชทเก็บเถอะเปาเปาอายเขาเปาเก็บเก็บ
ฮะ แชทได้ปะ
ถ้าอยากได้ส่ง เอส เอ็ม เอส มาเอาวันนี้
ก็เขาบอกเขาไม่ให้พิธีกรอ่ะ
ไม่เราก็ให้คนอื่นส่งมาแล้วเราก็ไปเอาสิทธิ์นั้น
ก็ก็ก็มันมันมันก็ดีไม่ใช่หรอ
ก็อันนั้นมันสว่างกว่าอันนี้ไม่ค่อยสว่างหรอกแต่มันจะแชทสนุกค่ะแบบเล่นบีบีกันสนุกสนานนี่คุยกับเฮียเสิร์ชสนุกจะตาย
ถ้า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 สมมติอย่างนี้ได้ไหมถ้าถ้าเอาอันนี้มันไม่สว่างใช่ไหมแล้วอันนี้ติดข้างหลังรัดยางไว้แล้วเอาอันนี้ไฟส่องได้ไหมอ่ะ
ยังไงคะ เออได้เหมือนกันเนาะ
มันจะได้แบบสว่างไง
ได้ได้ได้ส่องสว่างเหมือนกัน
เขาฉลาดจังเลยอ่ะ
เออถ้าคิดว่าแค่นั้นฉลาดก็เถอะค่ะนะ
ปัญญาอ่อนวะ
มากเปล่านะมากที่สุด
อ่ะมาถึงข่าวของเบรกสองจ้ะพูดถึงเรื่องของรางวีรางวัล
ค่ะ ค่ะก็มาที่ เรื่องของรางวัลบ้างดีกว่านะคะอันนี้ก็เป็นรางวัลโทรทัศน์ทองคำจัดขึ้นเมื่อเดือนมีนาคมนี่อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรางวัลที่ผ่านไปแล้วนะคะเป็นรางวัลที่มอบ
อืม ค่ะ
สิ่งดีๆกลับคืนให้กับนักแสดงที่มีผลงานดีๆที่สร้างชื่อเสียงอะไรอย่างนี้นะอย่างรางวัลนี้นะคะเป็นรางวัลเกียรติยศคนทีวีผู้ที่ได้ไปก็คือมีพิสมัย
อืม เออสมควร
สมควรไหมล่ะ
สมควรได้และควรได้ทุกปีด้วย
ใช่แล้ว
นี่ความรู้สึกส่วนตัวเปล่านะคะคุณผู้ชมด้วยเช่นกันไม่ไม่รู้ว่ารู้สึกเหมือนกันหรือเปล่าทุกเรื่องบางทีเนี่ยถ้านางเอกซ้ำๆพระเอกซ้ำๆเราจะมีความรู้สึกว่าคนนี้อีกแล้วคนนี้อีกแล้วแต่เมื่อไหร่ที่มีพิสมัยแสดงเรารู้สึกอินไปกับบทบทนั้นแล้วก็ไม่ไม่มีความรู้สึกว่าเขาเป็นส่วนเกินในเรื่องนี้หรือว่ามากไปหรือว่าเยอะไปเลย
ค่ะ น่าเบื่อ ใช่ อืม ใช่ค่ะ เพราะว่าเขา
รู้สึกเหมาะสมมากทุกบทเลย
ใช่เขาเป็นเขาเป็นตัวละครเขาเป็นนักแสดงที่ถ่ายทอดบทบาทของตัวละครนั้นได้ได้อย่างโอเคเลยล่ะแล้วที่เปาชอบที่เปาชื่นชมคือวัยเดียวกัน
สุดยอด
คือเป็นแบบ target ไงวัยเดียวซึ่งมีเนี่ยพูดจริงๆนะทุกเด็กสมัยนี้ก็รู้จัก
อืม
คือไม่ว่าจะเป็นรุ่นพ่อแม่ปู่ย่าตายายหรือรุ่นเปาเนี่ยรวมถึงรุ่นโซบีและรุ่นที่เด็กกว่าโซบีก็รู้จักมีพิสมัย
คือไม่ใช่รุ่นเดียวกับเราตัวเองก็จำผิด
ทำรุ่นเดียวยังไงคะ
เพื่อนยาย
<laughs> เพื่อนยายแต่สนิทกับเปา
มากอ่ะเพราะยายเพราะยายบอกว่ารู้สึกว่าฉันหน้าเด็กกว่าแกนะแกก็ไปเป็นเพื่อนละกันงี้
เนาะเออ ก็ดูเหมาะสมเออเปาเปาก็ต้องนิดนึงถ้าไงเดี๋ยวไปปรึกษาเฮียเสิร์ชเนาะว่าเขาจะแนะนำให้ไปที่ไหนอ่ะมาที่อีกหนึ่งรางวัลดีกว่า
ไม่พูดถึงผู้ชายคนนี้ได้ไหม
ไม่ได้เพราะดูเหมาะสมกับเปามาก
แรก
มามันต้องมาคู่กันนะคะอ่ะมาที่ดาราเอ่อนักแสดงนำหญิงยอดเยี่ยมนะคะผู้ที่ได้ไปในงานนี้นะคะก็คือพลอยเชอร์มานจากเรื่องระบำดวงดาวนั่นเอง
อืม เอออันนี้เขาก็เก่งนะ
เหมาะสมเนาะอืม
สวยเนาะเต็งเคยเห็นตัวจริงเขาปะ
เคยเห็นเขาสวยเขาน่ารักมากแล้วเขาเป็นผู้หญิงที่แบบคือสังเกตมาดารานักแสดงผู้หญิงเดี๋ยวนี้จะต้องแบบตัวเล็กๆบางๆผอมๆต้องไม่กินอะไรทั้งนั้น
สวยปะ จริงเหรอ เออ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  เออ
แต่ว่าพลอยเป็นสาวอวบที่ใส่อะไรก็สวยแต่งตัวยังไงก็ออกมาดูดี ว่าว่าพลอยเชอร์มานค่ะหมายถึงสาวอวบที่พูดคือพลอยเชอร์มาน
ทำไม
ไม่ใช่เปา
เราว่าเราก็หุ่นคล้ายๆพลอย
แต่หน้าไม่ใช่
แรง ก่อนพลอยจะมาเป็นแบบนี้พลอยก็จัดฟันมาแล้วแต่นี่เปายังไม่ได้จัดฟันเปาแค่ดัดนิสัยเบื้องต้น
ค่ะ แล้วเปาอะคะ อืมเปาคิดว่าเปาจะสวยจากข้างในสู่ภายนอกใช่ปะ
ใช่ค่ะ คือถ้าสมมุติว่าเอ่อเราไปที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยแล้วคนบอกว่าอุ้ยหน้าบานจังเลยรับมาได้ยังไงเป็นพิธีกรเราก็จะบอกทุกคนว่าเราสวยจากข้างในค่ะ
แต่ว่า ค่ะ ค่ะแต่ข้างในนั้นไม่มีใครมองเห็นค่ะ ไม่มีใครเข้าถึงจิตใจเปาค่ะนะ
เพราะเขาเพราะเลยผ่านหน้าไป
ใช่
แรงมาก
มันก็เลยยิ่งแบนยิ่งบานอยู่อย่างเงี้ยอืม
นี่ไงพลอยเชอร์มานเธอ no bra นะจ๊ะ no bra แล้วดูข้างหน้าเธอนะจ๊ะแบบว่าสองเต้าแต่งตึงปทุมถันเธอแบบดึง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 มาก
โอ๊ย โอ๊ยเห็นภาพเลยเปา
ดูสิ
แต่สวยนะคะไปเรียกว่าไปงานไหนเนี่ยใช่พลอยเขาจะเป็นคนที่แต่งตัวออกมาได้สวยสง่าอย่างที่เปาบอกนะแล้วก็พลอยเขารับรางวัลนี้เป็นรางวัลที่เจ็ดแล้วนะ
ชอบอะ สง่าเนาะ สง่างามมาก อืม เนาะ
เป็นรางวัลที่เจ็ดในชีวิตการเป็นนักแสดงของเขาเลยนะอืม
เขาก็ได้เออเฮียเสิร์ชก็ได้นะปีนี้รางวัลที่เจ็ด
รางวัลอะไรคะ รางวัล
ลูกทรพีดีเด่นเจ็ดปีซ้อน
เจ็ดปี
เออ
เฮ้ยนี่ไม่มีใครทำลายสถิติเฮียเสิร์ชได้เลย
นี่เฮียเสิร์ชได้ทุกปีนะจ๊ะแต่พลอยเพิ่งมาได้ปีนี้เจ็ดรางวัลถามว่าใครแรงกว่ากันเฮียเสิร์ชสิคะได้ทุกปีลูกทรพีเจ็ดปีซ้อน
ได้ทุกปี แต่รางวัลที่ได้เจ็ดเนี่ยมันไม่เหมือนกันไงคือพลอยเขาได้ด้านสิ่งดีงาม
อืม
สิ่งดีงามที่เขาได้แล้วมันส่งเสริมอาชีพของเขา
ใช่แต่เฮียเสิร์ชได้เร็วสามจ้ะ
เออ โอ้ยเมาอ่ะนี่อย่างในภาพนะคะก็จะเห็นเป็นการสัมภาษณ์ระหว่างคุณพลอยกับคุณติ๊กเพราะว่าคุณติ๊กเจษฎาเขาก็ได้รางวัลด้วยนะ
โอ้ ย รางวัลอะไรจ๊ะ
เขาได้รางวัลนำชายยอดเยี่ยมจากเรื่องวานิดา
จริงเหรอ
นี่คุณประจักษ์ พันตรีประจักษ์ของเรานี่เองนะ
คนอะไรหล่อจริงๆเลย รีบแต่งงานทำไมก็ไม่รู้
อ้าวเขาก็เจอสิ่งดีๆแล้วเขาก็ต้องรีบแต่งสิ
เขาไม่รู้หรอกนะโซบีว่าสิ่งดีๆอยู่ในโลกนี้ยังเหลืออยู่
เขาไม่คิดจะหาแล้วไง <laughs> เขาไม่คิดจะหาอะไรอีกแล้วเขาคิดว่าเขาเจอคนที่เขาใช่แล้วอะเปา
ติ๊กคะไขว่คว้าบ้างอะไรบ้างอย่าจมปลักอยู่กับของเดิมๆเน่าเหม็น
เปา คือเปานั่นเอง
ติ๊กยังไม่เคยกินเลยอ่ะ
<laughs> ติ๊กกลิ่นสี <laughs> ใช่ไหมที่เราพูดถึง นะก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะกับสาวพลอยแล้วก็หนุ่มติ๊กนะคะที่ได้รับรางวัลจากงานรางวัลโทรทัศน์ทองคำไปแล้วก็ขอแสดงความยินดีกับนักแสดงคนอื่นๆด้วยนะคะอ่าจ้า
ปรบมือ ปรบมือด้วยนะคะทั้งนี้ทั้งพี่ติ๊กแล้วก็ทั้งพลอยเชอร์มานเก่งทุกคนสวยหล่อแล้วก็น่ารักแสนดีทุกคนถึงอยู่ในวงการนี้ได้ยืนยาว
ค่ะ ใช่แล้ว อืม ใช่แล้วนะนี่ก็เป็นอีกหนึ่งรางวัลที่ผ่านพ้นไปที่มีขึ้นเมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมา
ต้องขอตบมือให้ ใช่ค่ะอีกหนึ่งรางวัลนะคะต่อเนื่องเลยนั่นก็คือรางวัลสีสันอวอร์ดรางวัลสีสันอวอร์ดเนี่ยไม่ใช่งานที่พี่แอดคาราบาวคืออ่อนเปลี้ยเพลียแรงจากการสามสิบปีคาราบาวแล้วมือไม้อ่อนทำกีตาร์หล่น
ค่ะ ค่ะ อืม กีตาร์หล่นหล่นแรงนะ
ไม่ใช่หล่นแรง
หล่นแรงด้วยเออ
คือคือด้วยความที่เป็นคือเขากำไว้แน่นเขารักกีตาร์ตัวนั้นมากไง
ใช่
ทีนี้พอมือไม้อ่อนมากๆไม่ได้ดื่มเครื่องดื่มชูกำลัง
ขาดวิตามินบี
โครม
เอออันนี้เป็นอาการของคนขาดวิตามินบีนะอืม
ขาดวิตามินดีบีจ้ะ
ใช่
ไม่ได้ไม่ไม่ได้กินไปไงไม่ได้ดื่มไปปุ๊บโครมเลย
โครมเลย
เราก็เพิ่งรู้ว่าคนขาดวิตามินดีบีเนี่ยแบบ
มันเป็นอย่างนั้น
เออแบบ น้ำหนักแรงทุ่มแรงมาก
<laughs> น่ากลัวไง
น่ากลัว
แต่ว่าไม่มันก็ไม่ไม่แน่นะอย่างที่เปาบอกอ่ะ
อืม
คือเขาอาจจะเหนื่อย
เหนื่อยเพลียไง
เหนื่อยเพลียรับงานรับจงรับจ็อบโชว์คอนเสิร์ตแล้วก็ต้องไปขึ้นนะจุดจุดนั้นพอดีอาการมันเกิดไง
เออ ใช่ ใช่
วิตามินบีมันมันขาดทันทีอืม
มันวิงอะ คือสมองสั่งบอกบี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 คือขาด
เอองั้นต้องส่ง เอส เอ็ม เอส มาลุ้นรับบีบี
ถูกต้องถ้าใครขาดวิตามินบีส่ง เอส เอ็ม เอส ลุ้นรับบีบีเกี่ยวไหมอ่ะ
<laughs> ก็เห็นเปาร้องบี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 อะไรอย่างเงี้ยอ๋อ
อ๋อแต่ว่าพี่ทีมงานเรามีคนหนึ่งชื่อบีนะ
ทำไม
หล่อด้วย
จริงป่ะ
ถ้าใครขาดวิตามินบีกินพี่บีค่ะ
พี่บีคะถ้าดูอยู่ก็ระวังผู้หญิงคนนี้ไว้นิดนึงนะคะเขาจ้องอยู่ค่ะ
หนูจะกินทั้งตัวและหัวใจพี่บีเลยค่ะ
ถามพี่เขาสักคำไหมว่าเขาจะกินไหม
ไม่เขาไม่ให้กินเราก็จะกินค่ะ
พี่เขากินมังค่ะ เขากินมังเขาไม่กินเนื้อสัตว์
เขาไม่กินเนื้อเหรอคะ
ไม่กินเนื้อสัตว์ขาวๆ
แรงจังเลยอ่ะ พี่บีคะหนูยอมเป็นผักชีให้พี่กินค่ะ
โอ้โห ผักชีโรยหน้านี่รากผักชีค่ะ
แรง มีวิตามิน
อ่ะใคร นี่ใครได้รับรางวัลบ้างในงานนี้
ในงานนี้นะคะก็มีเคลียร์นะคะได้กวาดไปถึงสามรางวัลเลยคือเพลงยอดเยี่ยมนะคะเพลงที่ชื่อว่ารักไม่ต้องการเวลา
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ศิลปินคู่หรือว่ากลุ่มยอดเยี่ยมแล้วอัลบั้มยอดเยี่ยมก็คือ
ค่ะ
Brighter Day
อืม
อ่าแล้วก็ส่วน
นะ
Body Slam พี่ตูนของเรานะคะ